เราทุกคนทราบกันดีว่าในทุกๆวันเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อรักษาสุขภาพที่ดีไว้ แต่ถ้าคุณไม่พอใจกับน้ำประปาที่บ้านล่ะ คุณสามารถที่จะเลือกซื้อน้ำดื่มบรรจุขวดแทนใช่ไหม แต่คิดใหม่ได้นะคะ ใน1ปี ทั่วโลกมีคนบริโภคน้ำดื่มบรรจุขวดมากกว่า 200,000 ล้านลิตร ส่วนใหญ่จะเป็นขวดพลาสติกที่ใช้เพียงแค่ครั้งเดียว มีเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ถูกนำไปรีไซเคิล ในขณะที่มีอีกจำนวนมากกลายเป็นขยะ หรือเป็นส่วนหนึ่งของพลาสติกจำนวน 8 ล้านตันที่ถูกทิ้งลงในแม่น้ำ ทะเลสาบ และมหาสมุทรทุกๆปี เป็นสถานที่ซึ่งขวดเหล่านี้จะแตกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ลงเรื่อยๆ แทนที่จะย่อยสลายจนหมดสิ้น ชีวิตสัตว์น้ำของเรากำลังรับผลกรรมที่จะตามมา บ่อยครั้งที่สัตว์น้ำเหล่านี้มองเห็นชิ้นส่วนพลาสติกเป็นอาหารและกินเข้าไป ซึ่งจะก่อให้เกิดผลเสียร้ายแรงในภายหลัง ยิ่งไปกว่านั้น เศษพลาสติกที่ถูกกลืนกินเหล่านี้จะเข้าไปสู่ห่วงโซ่อาหาร และส่งผลกระทบที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ต่อทุกชีวิตในโลก คุณสามารถที่จะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้โดยการใช้เครื่องกรองน้ำที่บ้าน อย่างไรก็ตาม เครื่องกรองน้ำตามท้องตลาดโดยทั่วไปยังมีข้อบกพร่องอยู่มาก เครื่องกรองน้ำบางตัวมีข้อจำกัดในการไหลของน้ำ กินพื้นที่มากในห้องครัวของคุณ ใช้น้ำสิ้นเปลือง และส่วนมากจะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนบ่อยๆ หรือมีค่าซ่อมบำรุงที่มีราคาสูง ในบางกรณีผู้คนเลือกที่จะต้มน้ำแทน ซึ่งสิ้นเปลืองเวลา งบประมาณ และพลังงาน กว่าจะได้น้ำดื่มที่เพียงพอต่อการบริโภค จริงๆ แล้วมีทางเลือกที่ดีกว่า ด้วยการใช้เครื่องกรองน้ำ AquaCheck Nano HD ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ รีนา-แวร์ คุณจะได้น้ำกรองที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและปลอดภัยจากก๊อกน้ำในบ้านของคุณเอง การออกแบบที่ทันสมัยของเครื่องกรองนี้ได้รับความคุ้มครองจากสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ เพียงแค่หมุนวาล์วคุณก็จะสามารถเปลี่ยนระหว่างน้ำกรองและน้ำประปาธรรมดาได้อย่างง่ายดาย ด้วยความสามารถในการกรองทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น สปริงคอยืดหยุ่น เลือกให้น้ำไหลออกทั้งแบบปกติหรือฝักบัว เครื่อง Nano HD สามารถปรับใช้ได้ตามความต้องการของคุณ คุณจะได้น้ำกรองที่มีแรงดันสูง และไหลเร็วถึง 6 ลิตรต่อนาที ไฟสัญญาณ LED จะแสดงให้คุณทราบเมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำการสั่งซื้อและเปลี่ยนไส้กรองหลัก เครื่องกรองน้ำ AquaCheck Nano เป็นระบบเฉพาะตัวที่รวบรวมคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมต่างๆ รวมถึงอายุการใช้งานที่ยาวนาน และการกรองที่มีประสิทธิภาพ อันที่จริงแล้วด้วยระบบการกรองน้ำที่ล้ำสมัยระดับนาโนนี้จะทำให้น้ำปราศจากเชื้อโรค โดยการดักจับแบคทีเรียและไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคที่มากับน้ำได้มากถึง 99.9% เรามาดูระบบการกรอง 3 ขั้นตอนกัน ขั้นตอนแรก ไส้กรองขั้นต้น จะดึงดูดและจับอนุภาคขนาดซับไมครอน และกีดขวางอนุภาคขนาดใหญ่ จากนั้นไส้กรองหลักของ AquaCheck HD จะกรองสิ่งสกปรก เชื้อซิส ไวรัส และแบคทีเรียถึงระดับนาโน เพื่อให้คุณมองเห็นภาพพลังของการกรองน้ำ เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมมนุษย์ใหญ่กว่า 1 นาโนเมตร 50,000 ถึง 100,000 เท่า เส้นใยเคลือบพิเศษจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งสกปรก กักขัง และรวบรวมเข้าด้วยกัน เพื่อไม่ให้หลุดรอด เหลือเพียงน้ำที่ไหลผ่านได้เท่านั้น ท้ายสุดแกนคาร์บอนจะกรองน้ำครั้งสุดท้าย เพื่อดูดซับคลอรีน ตะกั่ว รส และกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไส้กรองหลักบรรจุด้วยแร่เงิน ที่ป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียภายในเครื่องกรอง นอกจากนี้คุณยังสามารถกรองน้ำได้มาก เนื่องจากพื้นที่ผิวของเส้นใยนับพันในไส้กรอง HD นั้นมีขนาดใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลเลยทีเดียว ไส้กรองแต่ละอันจึงสามารถกรองน้ำได้ปริมาณมากอย่างเหลือเชื่อ ถึง 11,355 ลิตร ซึ่งช่วยให้ไส้กรองน้ำมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ลองนึกภาพครอบครัวที่มีสมาชิก 4 คน ดื่มน้ำกันคนละ 8 แก้ว หรือ 2 ลิตรใน 1 วัน นั้นเท่ากับน้ำ 240 ลิตรต่อเดือน จากอัตราการใช้น้ำนี้ ไส้กรอง HD 1 อัน จะสามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ 4 ปี และเมื่อคุณซื้อเครื่องกรองน้ำนี้ เรายังมอบไส้กรองหลักสำรอง 1 อัน และไส้กรองขั้นต้นสำรองอีก 2 อัน พอรวมไส้กรองน้ำสำรองนี้แล้ว คุณจะได้น้ำกรอง 22,710 ลิตรสำหรับการบริโภคได้ถึง 8 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นคุณสามารถลืมการใช้ขวดพลาสติกไปได้เลย การบริการลูกค้าของ รีนา-แวร์ ที่ยึดมั่นมาถึง 75 ปี จะทำให้คุณเชื่อมั่นได้ว่าจะมีชิ้นส่วนสำรองสำหรับเครื่องกรอง AquaCheck Nano เสมอ ด้วยแหล่งน้ำคุณภาพสูงที่เชื่อถือได้ จากเงินเพียงน้อยนิด เครื่องกรองน้ำ AquaCheck Nano HD ของ รีนา-แวร์ จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ที่จะทดแทนน้ำดื่มบรรจุขวดพลาสติกที่ไม่มีใครรู้ในเรื่องคุณภาพ ให้คุณได้ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดเงิน พร้อมๆกับการได้ดื่มน้ำคุณภาพสูง รสชาติสดชื่น Aqua Check Nano ดีต่อสุขภาพ เงินในกระเป๋า และสิ่งแวดล้อม